สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก พาพี่พาน้องมาเบิ่งการเตรียมงานบุญ หาพ่อยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ยายเพ็ญไปจับจ่ายซื้อของเพื่อจะใส่กองบุญ ได้อิหยังแหน่เนาะค่ะ ได้หลายสิ่งหลายอย่างเด้อค่ะทุกคนเต็มลังเลยค่ะเต็มลังบางอย่างยายเพ็ญก็บ่รู้ว่าซื้ออิหยังเนาะค่ะเนาะ อ่ะไป จับจ่ายกับแม่สองคน จับจ่ายกับแม่สองคน ให้หลานสาวถือกล่อง อันนี้ยายเพ็ญก็บ่รู้ว่าเขาเรียกว่าอิหยังเนาะค่ะยามเป็นบุญก็สิมีเนาะค่ะเนาะ เอามาสองอันสีแดงกับสี สีเหลือง ออกสีส้มๆ เอามาสองอัน อ่า อันนี้สีแดงก็มี อ่ะมีกับสีแดงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แม่นค่ะทุกคนธง เรียกว่าธงบ่คือเฮาบ่ก็บ่รู้ อันนี้คือสายรุ้ง ติดในงานบุญเนาะค่ะ ผ้า ผ้าไตผ้าสบาย ชุดเสื้อผ้า พ่อยายเพ็ญที่เราจะอุทิศส่วนกุศลไปหาเนาะค่ะ ผ้าขาว ขาว ธูปเทียนเทียน ใส่ผ้า รองเท้า รองเท้า หลายอย่าง ได้สายสิญจน์ เทียน รองเท้าหลายคู่ ผ้าไตอยู่ข้างล่างเนาะค่ะนี่คืออันนี้เขาเรียกว่าผ้า ผ้าสบาย อันนี้ก็จะเป็น พลุ ในมืองานบุญต้องมีเนาะค่ะเนาะ ต้องมี อันนั้นก็จะเป็นพลุคือกัน บ้านยายเพ็ญมีหมอลำนะคะเด้อ มาเบิ่งหมอลำนำกันอันนี้เขาจะ จุดก่อนหมอลำจะทำการแสดงเนาะค่ะ บ้านยายเพ็ญมีหมอลำ โจสักกรินเนาะค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อโจสักกรินกับ เปิ้ลอุสมาติประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เลยอยู่ใกล้ๆกันมา มาดูหมอลำด้วยกัน ซื้อมื้อละนิดละหน่อยเนาะค่ะ งานเราก็จ่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆยายเพ็ญก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆเด้อค่ะยายเพ็ญก็จิไปหาซาแหน่ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะยามมื้อเว็นก็แทบจะบ่ได้จับโทรศัพท์เลยแหละค่ะไหนจะซื้อของเอ่อให้สร้างทำบ้านให้น้องสาวอีกไหนจะเตรียมงานบุญเนาะค่ะได้ไปหาเพื่อนๆก็จะเป็นตอนกลางคืนบ้างแล้วก็ตื่นนอนแต่แต่เช้าๆตีสี่ตีห้าเอ่อได้ไปหาพี่หาน้องอยู่เนาะค่ะเนาะได้ไปหาเพื่อนๆในเวลานั้นแหละค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ยิ่งอ่ะใกล้ๆมื้อมาแล้วนี่อู้ยิ่งเริ่มเมื่อยไปเรื่อยๆสายลุงบางทีเราก็ติดติดทำอ่างานบุญเนาะค่ะเนาะเป็นงานบุญยายเพ็ญก็ขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับงานบุญของพ่อยายเพ็ญให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่ายายเพ็ญก็ช่วงนี้ก็ยากบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดคลิปแนวอื่นปานใดเนาะค่ะยายเพ็ญน่ะลงคลิปนี้แล้วก็อาจจะยาวอีกหลายมื้อเลยค่ะบ่รู้ว่ามื้อใดเนาะค่ะเนาะอาจจะจนฮอดมื้องานอาจจะได้ไลฟ์สดหรืออาจจะบ่ได้ไลฟ์ก็บ่ทันรู้เนาะค่ะอาจจะโดนอยู่เนาะค่ะหรืออาจจะงานแล้ว <laughs> งานแล้วเนาะค่ะจั่งสิได้ลงคลิปต่อเนื่องช่วงนี้ก็จะก็บ่สม่ำเสมอเด้อค่ะเด้อคลิปยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะไม่สม่ำเสมอคันลงสม่ำเสมอก็บ่มีเวลาไปหาเพื่อนๆค่ะทุกคนยายเพ็ญก็เกรงใจเนาะค่ะเนาะก็สิกลายเป็นอ่าคอมเมนต์ก็สิมาค้างไว้ในคลิปยายเพ็ญเยอะก็สิเพื่อนๆก็สิว่าเออยายเพ็ญบ่ไปหาเกรงใจเนาะค่ะ <laughs> ยายเพ็ญก็จะลงคลิปนี้แล้วก็อีกยาวเด้อค่ะทุกคนเด้อเพราะว่าคลิปช่วงนี้นี่แต่ละคลิปของยายเพ็ญใช้เวลาหลายมื้อซั่วสิไปหาเพื่อนๆครบทุกคนสามมื้อจังจบเด้อค่ะต่อคลิป <laughs> ช่วงนี้ยากไหมคะทุกคนเวลาตอนกลางวันยายเพ็ญบ่มีเวลาได้จับโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคิดว่างานบุญแล้วจึงจะปกติเนาะค่ะเนาะงานบุญเสร็จปกติเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็ยากอยู่มีเสื่อมีหมอน อันนี้ก็ส่วนส่วนมือนี่เนาะค่ะที่ไปจับจ่าย มือนี่เนาะค่ะ เป็นงานใหญ่งานบุญอ่ากฐิน บ่แม่น ง่ายๆเนาะค่ะทุกคนเนาะโอ้ยากเติบอยู่ อ่ะ ยากเติบ ดอกไม้สามชุดโอ้ ดอกไม้นี่แม่ยายเพ็ญเป็นคนเลือกเองยายเพ็ญไปเลือกเอาอีกสีอื่นๆมาค่ะทุกคนแม่ยายเพ็ญจับมาเปลี่ยนหมดเลย ได้มาก็ได้สีชมพูสีขาวแม่ยายเพ็ญ <laughs> มักดอกไม้สีชมพูนี่แม่ยายเพ็ญ มาคนเรียกมาโอ้ยคักแท้ๆ <laughs> คักขนาดเลยไม่ยายลา คนนะ คนได้ดอกไม้ ได้ดอกไม้สี ดอกกุหลาบสีขาวสีชมพู ขาวสีชมพู เอาการ์ด ให้ ให้ป้าเบิ่งลูก การ์ดใส่ สีอยู่ในหันนะส่วนหาอยู่ในหันเบิ่งเป็นการ์ดใส่ งานบุญพอไหม ข้างล่างสุดบ่ลูกล่างสุดเลย ข้างล่างสุดข้างล่างสุด อันนี้ก็จะเป็นการ์ด การ์ดงานบุญพอยายเพ็ญนะคะเด้อ การ์ดงานบุญ กำหนดการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่พ่อพิมพาเจียมศรี นะ ตั้งกองบุญเอาค่ะเนาะร่วมญาติณบ้านเลขที่ห้าสิบแปดนะคะเด้อบ้านหนองบัวแก้วตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม วันที่สิบเก้า ตั้งกองบุญ นะคะ เป็นเป็นงานบุญวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบก็เป็นมือตักบาตรเนาะค่ะ ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ช่วงนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับงานบุญไปก่อนเนาะค่ะ ให้เข้ากับบรรยากาศของยายเพ็ญนี่แหละ <laughs> เพราะว่ายายเพ็ญยากยากในการน่ะทำบุญ เนาะค่ะ เข้ากับบรรยากาศตอนนี้ เมื่อยเลยค่ะทุกคนเริ่มเมื่อยละ คลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้องกับนี่แหละเด้อค่ะเด้อ กับการ เตรียมงานบุญหาพ่อยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะจับจ่าย ซื้อของค่ะใส่กองบุญค่ะมื้อนี้กะนี่แหละค่ะได้ซ้ำนี้แหละค่ะทุกคน ได้ซ้ำนี้ละ เท่านี้ก็หมดไปแล้วเท่าไหร่สองหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะทุกคน อ่ะได้บ้านให้พ่อแล้วสบายใจอยู่ได้บ้านละ ได้บ้านให้พ่อแล้ว ได้เสียผ้าให้พ่อได้รองเท้าให้พ่อได้ผ้าขาวผ้าน้ำให้พ่อ พาข้าวพาน้ำ อืม เป็นขันน้ำพร้อม ขันน้ำ ในบ้านในพ่ออยู่สบายใจแล้ว รอแต่มื้อบุญเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย